ยโอ้ย
โอ้ยเป็นโลไอ้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เป็นโล
ถ้า5 ขีดแค่หน้าดำถ้าเกินโล
ทั้งตัวไม่ใช่
ดำทั้งตัว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ทริปนี้นะครับ เราอยู่ที่บางเสร่นะ เราจะมาให้ไต๋พีทนะครับ สอนเรา ตกปลาหมึกแบบ tiprun ก็คือหมึกน้ำลึกนะฮะซึ่งผมส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยตกเลย ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรา ได้มาลองกันว่า เราแบบให้พีทแนะนำการ set up อุปกรณ์ หรือว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างตกหมึกอะไรเงี้ยแต่อย่างแรกครับ ชุดดำหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวหมึกจะพุ่งหน้าเรา safety first ครับเดี๋ยวเสื้อมันจะเลอะแล้วก็เนี่ยอุปกรณ์นะผมก็นิดๆหน่อยๆฮะ หมึก tiprun หมึก cast เตรียมหมดเลยครับ วันนี้ตั้งใจว่าเป็นแบบวันหมึก day เลยนะ squid day นะ แต่ว่า อากาศปิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูครับวันสบายๆของเรา ซึ่งปกติอากาศแบบนี้เขาอาจจะอยู่บ้านกันนะครับ แต่ว่าเราไม่อยู่ครับ เราต้องออกมาหาอะไรทำเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างนอกทะเลเป็นยังไงก็ขอให้ไม่ค่อยมีฝนเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดู set up อุปกรณ์เรานะครับ ก็นี่ผมใช้คันเป็น light jig นะ ก็คันแบบเราไม่มีคัน tiprun เนาะเราใช้คัน light jig แล้วก็รอกเล็กๆ เหยื่อเนี่ย tiprun เนี่ยเราเริ่ม 30 กรัมก่อนนะครับ เพื่อเช็คว่าแบบโอเคน้ำเป็นยังไงวันนี้อะไรเงี้ยนี่ผมใช้สีสดๆหน่อยเพราะว่าแดด ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดแดดจัดๆเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นสีแบบสะท้อนสะท้อนเงินๆหน่อย อันนี้เราสีสดๆไปก่อน นี่น้องกล้วยนะฮะน้องบานาน่า เดี๋ยวเราลองดูก่อนครับ เช็คก่อน ว่าจะมีอะไรไหมเพราะว่าเชื้อที่เห็นในจอเนี่ย เมื่อกี้พี่ก็บอกว่ามันแยกไม่ออกครับ ว่าเป็นปลาหรือเป็นหมึก เราก็ต้องส่งเหยื่อลงไป ไม่รู้อินทรีกัดไหมเนี่ย เหยื่อแบบนี้
กัดครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า จะมีหมึกขึ้นมาตอนเช้านี้ไหม มีนะเนาะเริ่ม 30 กรัมนี่ ลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้นแล้วเวลาเจอก็คือเจอเหมือนจิ๊กเลย
ไม่คือเราค่อยๆโยก แล้วก็ปล่อย ปล่อยคือไม่ได้ปล่อยสาย คือถือเหยื่อให้มันลอยจากพื้นใช่ครับน้ำ27
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
เมตร
ยัง
ถึงยัง
หรือว่าปลาเก๋ากินไปแล้ว
อุ้ย อินทรีสอยแล้ว อ่ะ ถึงแล้วแหละ
เฮ้ยจริงเหรอ
ถึงยัง
ถึงแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ เงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนไป
แล้วก็ปล่อยลงเหมือนจิ๊กเลย
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยพี่ต้องถือค้างไว้สมมติถึงพื้นปุ๊บเราเจอขึ้นมาให้กะว่า อยู่ลอยจากพื้นประมาณสัก เมตรหนึ่งอย่างเงี้ยพี่เมตร2 เมตร3 เมตรได้หมดเลยแล้วก็ถือรออยู่ในระดับนั้นสักประมาณสัก5
อ่า
วิ 10 วิอย่างเงี้ยครับถ้ามันมีหมึกมันจะจับในช่วงจังหวะที่เหยื่อ
เหยื่อหยุด
หยุดแล้วลอยขึ้นมาจากพื้น
อ่า อุ้ยก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยก็คือเหมือนแบบตกเหยื่อสดแล้วนะเนี่ย
ใช่
เรามาถูกทางแล้วใช่ไหมครับ อาพี
มานี่เรือเพียบ
ไม่ทำแล้วมั้ง
กินข้าวเช้ากันมายังพี่มีขนมปิ้งนะครับ
ได้แล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว เชิดไม่กินแล้ว
นั่นน่ะ
นี่เสียงออก
เปิดเบรกครับเปิดเบรก
นี่เปิดเพลงด้วยครับ
นั่นน่ะ
ไฟแดงเหรอครับ
น่าจะปลาเก๋าครับ อีนี่ที่ร้าน ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับอาจารย์พีท นี่เมื่อกี้ลงวัดเลยนะเพราะว่าเห็นดุด
อยู่ปะนะพี่
ดู เนี่ยเอาแล้วข้างหลังเขาเอาแล้ว โอ้โช มาแล้วมาแล้ว ตึงตึงตึง
ถ่ายลงเอาลงไปถ่ายน้ำเลยพี่ ไม่ต้องถ่ายหรอกล้อเล่นล้อเล่นผมเอาสวิงให้
ยกถ่ายในน้ำนิดนึงนิดนึงนะ
หายกระกะเฮ้ยอันโอ้โหโดนข้างๆ เอาละเฮ้ยอันนี้คือถ้าเกิดไม่วัดนี่ไม่ติดนะเนี่ยใช่ไหม
หันมาทางนี้เลยครับ
มันต้องช้อนด้านหลังเนาะใช่ ถอยเข้าไปลูกอ๋อ
เปิดหน้าลอกพี่
เปิดแล้วครับ
หมายแรกไม่กี่ไม้ก็โดนแล้ว
หมายแรกครับ เฮ้ยใจเย็นอย่าเมื่อกี้มันเตรียมท่าแล้วครับ เฮ้ย
ล้างหน้าหน่อยล้างหน้าหน่อย
เราแค่แทงพอนี่
นี่ครับ
นโด
โดนเหมือนกันครับ
เฮ้ยเรา นี่ก่อนครับ จริง
มาแล้วจ้า
โอ้โหเป็นไงยิงด้วยอันนี้คือยิงป่ะพีท
ยิงครับ
เฮ้ยทำไมมีแดงๆอ่ะ
อันนี้ตัวผู้ ของพี่ตัวเมีย
ดูยังไงครับ
ดูลายดูลาย
อ๋อถ้าเกิดลายมีเส้นคือตัวผู้
ใช่อันนี้ลายเส้นเห็นไหมพี่ของพี่เป็นกลมๆป่ะ
ใช่ใช่ครับ
นั่นตัวเมียครับ
อ๋อวิธีการดูหมึกนี่ดูนี่นะครับดูลายนี่กลมๆเนี่ยเป็นตัวเมีย
อั นนี้ยาวๆใช่
อันเนี้ยเป็นเส้นๆเนาะ เนี่ยตัวผู้ อ๋อ อุ้ยหมึกเลอะหมดแล้ว เฮ้ยครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อ พูดแต่เมื่อกี้แบบเนาะเฮ้ยใช้ได้เหมือนกันนะดึงก็
โดนอีกแล้วครับ
ใช่ครับ เราแบบ ช้าๆนิ่มๆนะครับ
ใช่คันแม่งดูไม่รู้เรื่อง
คันจิกดูไม่รู้เรื่องนะครับ
เอาเปรียบเหยื่อปลาแล้วไอ้ปลาหมึกเกินไปหรือเปล่า
โอ้ปลดเบรกหวานมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะไซส์แบบเล็กๆมาแล้ว ฟืด ขึ้นมาสู้ข้างบน
อารมณ์คล้ายๆตกกุ้งไหม หาหมึกไม่เจอ
เออ
ดำไปหมดหาตัวไม่เจอ
โอเค
เจเปิดหน้ารอบครับ
number two
ตัวผู้ใช่ไหมพี่
อันนี้ตัวผู้นะฮะ มีเส้นๆนี่นะ เดี๋ยวเรา โหจับดีมากนะ
มีจิเมสเลยป่ะ
จีเมสเลยจีเมสเลยไหม
โอเค
แล้วครับ
ครับนะเดี๋ยวเรากำลังจะไป หลุมหมึกเป็นหมึกเลี้ยงเอาไว้ครับเลี้ยงเอาไว้แบบรอพี่โอ๊ควันนี้เลยวันเนี้ยเลี้ยงไว้รอวันนี้โดยเฉพาะเลย
คือแค่ พกแค่ฝีมือไปก็พอ
ใช่พี่โอ๊คบอกว่าถ้าได้หมึกไซส์ครึ่งโล พี่โอ๊คเอาขี้หมึกไปหน้า
เฮ้ย
แค่ตัวครึ่งโลนะแต่ถ้าตัวโลขึ้นมาพี่โอ๊คจะอาบทั้งตัว
ถามผมบ้าง
หน้าตาดูมีความสุข
แต่ว่า หมายหน้าถ้าเกิดเลี้ยงไว้เนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงอิ่มเนี่ยคือไม่กินนะ
เลี้ยงดีไหม
เลี้ยงดีเกิน
<laughs> เลี้ยงดีไปหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้อากาศ ไม่เปิดนะครับ เราหมึกช็อต เราก็กินข้าวของเราก่อนดีกว่า
เราก็ช็อตเหมือนกัน
ตอนนี้เริ่มช็อตแล้ว อยู่ดีก็โอ้โหตอนเช้าตูบตาบตูบนับแล้วก็หายไปเลย เดี๋ยวรอจังหวะมันกินน่าจะรัวๆนะครับ พี่บอกกินเป็นฝูงหมึกนะ ก็จริงนะเมื่อกี้เราก็ได้พร้อมกันนะพี่เนาะ
ใช่พี่
เราต้องลองไปเรื่อยๆครับ วันนี้อากาศเริ่มปิดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเปิดหน่อย เปิดไงดีอะ ฮะ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ที่เพื่อนทิ้งเราไว้บนซังแล้วก็ขับเรือ หายออกไป ก็ มี Rest Tube อยู่นะฮะ ชุบเรียบร้อย Rest Tube ของเรา นี่ครับสนับสนุนโดย Rest Tube X X Apparel นะครับเราสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำได้อย่างสบายๆโดยที่ มีตัวช่วยที่ดีแบบนี้เย็นด้วย นะฮะเราก็ลอยคอรอความช่วยเหลือ ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิด ลมหมดสามารถเปิดมาเป่าได้ แล้วกูก็ลอยไปเรื่อยๆเฮ้ยกรรมกร เอาด้วย
<laughs> จบมาเนี่ย แต่พี่ครับปกติกลางวันนี่มันตกได้บ้างป่ะครับ
ตกได้ครับ ตกหมึก tiprun ตกกลางวันครับ บางคนเข้าใจว่ากลางวันไม่มีหมึก หลายๆคนเลยเขาก็จะมองว่าตกแต่กลางคืนได้อย่างเดียวแต่ กลางคืนกับกลางวันหมึกที่จะกินกันมันก็จะเป็นอีกคนละแบบเป็นคนละชนิดกันไอ้หมึกที่เข้าตามไฟเขียวอะครับ ส่วนมากเลยนะมันจะเป็นพวก หมึก หลอดหมึกกล้วยอะครับ ส่วนมากจะเป็นประเภทนั้นแต่ถ้าเป็นกลางวันก็จะเป็นพวก หมึกหอมที่กินกลางวัน
นี่เราย้ายมาหมายหลังเกาะลิ้นนะ ก็มาเจอไต่บ้านแล้วก็ไต่หลุย เขาแจ้งมาว่า ตรงนี้ดีเราเลยลองวกมาก่อนที่เราจะไอ้นี่นะครับก่อนที่เราเข้าฝั่งเพราะวันนี้น้ำน่าจะเข้าฝั่ง เย็นมากไม่ได้ เดี๋ยวเรารีบหาครับแล้วมาดูกันว่าได้หรือเปล่าแต่ว่า ตอนนี้เขาวัดกันมั่วเลยนะ เดี๋ยวลองดูครับ
เวลาเราตั้งคันเบ็ดต่ำแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ คือเราสามารถเช็คปลายสายได้ แล้วคือด้วยการลากนี้ มาลากลากลากมาเรื่อย จะสังเกตที่ปลายคันนะครับพี่ เห็นไหม ถ้ามีหมึกอ่ะเนี่ย มันถ้ามันแบบมันสะดุดอะไรนิดนึงอะพี่ คือลากมาแล้วปลายคัน นี่ไง
มีหมึก
กิน หลุดแล้วหลุดแล้วลง แต่ถ้าตั้งก็คือ อย่างนี้เลย คือเรามองอย่างเดียว มองที่ปลายอย่างเดียว ถ้าหมึกกินมันก็
มันก็จะดึกดึกดึก
ดึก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 
แต่ถ้าเกิดไม่กินก็ไม่มีอะไรก็เหมือนตั้งคัน
ใช่แต่ส่วนมากเยอะพี่จะวางพี่จะลาก
มันเป็นเกมที่ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็สนุกดีนะ
ถ้าน้ำใสๆให้ใช้ สีธรรมชาติ
แต่ถ้าเกิดน้ำแบบ ขุ่นๆเนี่ยให้ใช้สีที่สว่างสว่างแบบ
แสบๆหน่อย ใช่ สว่าง
สีสว่างแบบเหลืองส้มอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากเราเป็นมือใหม่นะเรามีแค่สองสี
มีสีส้มกับสีเหลือง
เราก็ ต้องใช้แค่สองสีครับ เราก็จะได้รู้ไปเลยว่ามันกินแบบ สียังไง น้ำหนักก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ
น้ำหนักแล้วพี่ใส่อยู่กับ50ป่ะ
30จริงๆแบบเหยื่อเล็กเหยื่อใหญ่นี่ก็ต้องแบบมีผล เหมือนกันเนาะ
ตัวผมเองอะผมไม่ซีเรียสเรื่องเหยื่อเลยพี่
อ๋อ
เรื่องสีกิน
นี่ไงมีคนมาแตะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ไม่มีใครแตะเหรอ จริงเหรอ เอามันกินไปแล้วเมื่อกี้ หาว่ากูคิดว่าไอ้พีทแกล้ง ไอ้ชิบหายสมองกูไปหมดแล้ว นี่ไงมีคนมาแตะเนี่ย แม่งก็ดึกดึกกูไอ้พีทจะแกล้งกูทำไมกูว่า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งดึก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 ไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยฮาสัตว์อะไรของกู นี่ไงนี่ไง
มาว่ะเออ
นี่แหละ
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก
หมึกกะลังหรือเปล่าครับ
มือไม่เมื่อกี้คิดว่าพีทแกล้งจริงครับเมื่อกี้คือผมถือคันอยู่แล้วก็ต๊อกต๊อกต๊อกพีทจะแกล้งดีหันไปข้างหลังเอ้าคิดว่าเอ้าเห็นกินข้าวอยู่คิดว่าจะมาแกล้งไงมันก็ดูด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 อยู่นั่นน่ะ
ปล่อยให้ดูดตัว
แล้วก็ปล่อยลงไปใหม่นี่โดนเลย อัดปลาท่าอัดหมึกท่านี้อะไรเนี่ย โอ้โห ของจริงไม่ใช่ของจีน อุ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เปิดแล้วลองครับ
เปิดแล้วครับ
นี่ครับ
เอ้ยเปลี่ยนสีโดนเลย อุ้ยบ้วนอ้วกอ้วก โดนเลยฮะไซส์กำลังสวย ก็เมื่อกี้ เราเปลี่ยนจากสีเขียวนะครับเป็นสีส้มส้มท้องขาวโดนเลยอ่ะ ถ้าทางมันจะมีแบบแค่สองสีไม่ได้ละ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าครับ
เอาเปล่า มานี่ดิ
เฮ้ยพีชใจเย็นพีช พีชใจเย็น
มาตกหมึกแข่งกับลูกพี่ผมเปล่า
เออ
เออ
หน่อยไหมข้าว
เอา เอาเขาบอกเอามาดิ
พี่เป็นคนสุดท้ายผมโอเค
ได้
ยกสั่งนะครับ
จับมือจับมือจับมือ
ก็สองรอบแล้วพี่
รับนักกีฬามาเพิ่ม
อยากดวลกับพี่โอ๊คครับ เราพี่โอ๊คตกหมึกเก่ง
โอ้โหตกหมึกเก่งตกครั้งแรก
เอ๊ะ
นี่เรามีนักกีฬาเกิดมาบนเรือแล้วครับนักกีฬา
ใครได้หมึกตัวเล็กที่สุด เขียนหนวดกลับบ้านวันนี้พี่โอ๊คเพิ่งโกนหนวดมาด้วยต้องเติม
เขียนหนวด
เอาขี้หมึกใช่ไหม
เอาขี้หมึกขี้หมึก
ขี้หมึกสดๆนะ มีขี้แล้ว ขอเข้าด้วยได้ไหม
เอาจอนด้วยจอนด้วยไอ้เหี้ยพี่บาสมึงไม่มีคิ้วมึงโดนคิ้วไม่ใช่
คิ้วคิ้วคิ้ว คิ้วหนวดจอเลยสามอย่างโอเค
เ
ไม่ได้เล่นใช่ปะเล่นมึงเล่นด้วยดิ
ฮ้ย ข้าวเล่นด้วยไหมเนี่ย
ไม่เล่นผมถ่ายไงโอ้
อ๋อ แหมมึงรีบเลยนะมึงเนียนเลยนะ
เอาไว้ ตั้งใจแล้ว
เอาละครับ
ก็เนี่ยครับไต่บ้านเราเห็นหน้าเห็นตาจากเทปแรกนะครับบางคนยังจำได้ ตอนนี้กลับกลายมาเป็นคู่แข่งแล้วครับ
<laughs> Player
มาดูกันครับ ใครจะได้แต่งหน้ากลับบ้าน
ตัวเล็กสุดนะ
เล็กสุดเล็กสุด
แล้วถ้าเกิดไม่ได้อ่ะ
ก็
เสมอ
เอาแล้วไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ได้แล้วมึงได้อ่ะพี่โอ๊คไม่ได้อ่ะ
ฮะ
พี่โอ๊คถือว่าแพ้นะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไง
ก็มีคนได้แล้วคนไม่ได้ถือว่าแพ้หมดเลย
ใช่
โอเค
เอาเว้ย
เอาแต่พี่ออกตัวช้าคนอื่นนะ
ไม่เป็นไรต่อให้ก่อนครับ ได้กลิ่นอะไรไหมพี่โอ๊ค
โอ้มาแล้วครับ MVP เอ้ย เอ้ย
มาว่ะมาว่ะ
เอาแล้ว
รอดเว้ย
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
โอ้ยอยู่ที่ไซส์แล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ฟาวนี่ฟาว
เฮ้ยอย่าวางอย่าวางอย่าวาง อย่าวางอย่าวาง เว้ยมันกระดองทั้งแก๊งเลยมั้งเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
น้ำน้ำ
โอ้ย
โอ้ดวงมาดี
ดองกันหมด พี่โอ๊คหมึกอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ตัวเล็กสุดเลยอ่ะ พี่โอ๊ค
สูสีสูสี
ดึงขึ้นดีไหมเนี่ย
อันนี้โอ้เกี่ยวตาเกี่ยวตา
แกล้งทำหลุดไม่ว่ากันใช่ไหม
โอ้ตัวกูเล็กสุดด้วยไอ้เหี้ย
ปีนขึ้นมาแล้วเอเลี่ยน
เอาแล้ว
มาแล้วของพี่โอ๊ค เฮ้ยพี่โอ๊คทำไมไม่ดูไม่ดีใจเลยอ่ะ
ตัวเล็กอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่อยู่นี่
โอ้โหเอาอีกแล้ว
เฮ้ยขี้โกงอ่ะอย่าเพิ่งงี้
อะไรอ่ะ
ด้วย
นี่ครับตัวที่สองนะครับขึ้นมาฮะ เดี๋ยวซุ่มไว้ก่อนตัวนี้
รู้สึกว่า
ผมมีลางว่าวันนี้จะหน้าเข้มหน้าเต็มกลับบ้าน
3:30นี่เหี้ยโอ้โห
หน้าเข้มเลยเหรอ เอาก็ลองดูนานๆทีไม่เป็นไร
ข้างหลังนะเขาสนุกสนานใหญ่เลยนะ ไล่มา1 2 3เลยอะ ไม่เป็นไรครับเวลายังเหลืออะไรก็เกิดขึ้นได้ อุตส่าห์ใส่เสื้อสีดำมาน่าจะไม่ช่วยอะไรแล้ว
กะว่าเสื้อไม่เลอะ
เสื้อไม่เลอะ
เลอะได้
แต่หน้าเลอะแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยคั้นออกมาเต็มเต็มถังเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย เอาพี่โอ๊คด้วยแล้วก็ไอ้พีท
ฮะ
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่พี่ถ้าอย่างนี้ใหญ่
กดดันแล้ว
ถ้าอย่างนี้ใหญ่แน่ ตัวนี้ใหญ่แน่พี่โอ๊ค
เฮ้ย เฮ้ย
นึกวิ่งเบรกออกอ่ะ
เดี๋ยวเอาสวิงโยนสวิง
สักพักนึงไอ้ยังไม่ใช่หมึก
โยนสวิงมา
เกี่ยวหลัง
มันจะหมดเวลาวะ
ก็บอกให้เลิกเล่นตั้งแต่แรกแล้วไม่ยอมเลิกเป็นไงล่ะ
ตอนนี้พีซวยแล้วดิ
เมื่อกี้ยังไม่ทันเจอเลยมันดูดไปเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ขิงอันนี้พูดจริงโอ้มีแต่กล้องพีท ไม่ขิงหรอกเราไม่ขิง
ดูใหญ่ใหญ่ใหญ่ คันจิ๊กนะ
เออนี่เซตใหญ่แล้วนะ
ใหญ่นี่ก็ผมเห็นมันกดของพี่โอ๊คที่แรกก็รู้แล้วว่าใหญ่โอ้ยเป็นโลไอ้ เป็นโล ใหญ่จริง
โอ๊คบอกแล้วว่าโอ๊คได้ไซส์โล
เป็นโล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 
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่อะ
เฮีย
เป็นโล
เฮ้ย
เดี๋ยวอุ้ยแม่งวิ่งอีก
เหี้ย ตัวอย่างใหญ่
ขนลุกเลยอ่ะ
เฮียตัวไอ้กูไล่สัตว์
โอ้โห้
โอ
เอาวัดใกล้ๆดิพี่ ถ้ามันพ่นใส่เสื้อผมพี่ผมเบิกใหม่นะ
ดูเรื่องฮะโอ้
โอ้ ย
ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
โอ้ย
ใหญ่จริง
เหี้ยบอส
หาหมึกตัวหมึกไม่เจอ
เรียบร้อย
นี่หมึกกับปลากระเบน
โอ้ โอ้ เหี้ย ปากกระเบนปากกระเบน
โอ้
โอ้โห
อ้า อ้า อ้าโอ้
โห นี่แบบ โทฟี่เลยครับเนี่ย
บอกให้เลิกแต่แรกไม่เลิก
ใช้เท่าไหร่ไตพีตัวนี้หนักประมาณเท่าไหร่ได้
เป็นไงเล่า
น่าจะโลบวกครับ
โลอัพครับตัวนี้
หูใหญ่จริงอ่ะ
พีตอนแรกพี่เขาพูดว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะที่
เกิน5
พี่โอ๊ค
เราคุยกัน
ขีด
บอกว่า
ก็ลองโดนเหมือนกัน
ถ้า 5 ขีดแค่หน้าดำถ้าเกินโล
ทั้งตัวไม่ใช่
ดำทั้งตัวพี่โอ๊คบอกว่าถ้าได้หมึกไซส์ครึ่งโล พี่โอ๊คเอาขี้หมึกไปหน้า
เฮ้ย
แค่ตัวครึ่งโลนะแต่ถ้าตัวโลขึ้นมาพี่โอ๊คจะอาบทั้งตัว
พี่ ยังไงก็เกินโลครับไซส์นี้เกินโลแน่นอน
อันนี้กลายเป็นตกตัวใหญ่ก็โดนเฉยนะครับ ก็ อันนี้ก็ ใกล้ถึง
มาดูตัวนี้ดิ
ใกล้จบแล้วครับก็เดี๋ยวทำพิธีก่อนจบนิดนึงครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อ คั้นสดจากธรรมชาติ
นั่งรอแล้วอะ
คิวเข้ม
อันนี้คืออะไรหมึกเล็กสุด
หมึกเล็กสุด
โอ้เข้มจัดจัด
ลองจอนด้วย ลองจอนด้วยครับ
โอ้ย
โอ้โห
พอยัง
เฮ้ยเข้มหล่อเข้ม
นี่ล้างแล้วนะ
ยังไม่ออก เฮ้
อ่ะพี่หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยทำไมรู้สึกโลกมันดำๆครับ
ล้างสามรอบแล้วอะ
โอ้โหพี่ออก
โอ้โหล้างกี่รอบเนี่ย โอ้โหแข็งมากเลยอะไอ้ข้าว
ตึงอะ
ตึงเลยอะเหมือนทากันแดดอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานมากเลยนะฮะส่วนปลาหมึกตัวใหญ่โทฟี่ที่ได้ขึ้นมาเนี่ยคือผมอะเป็นคนบอกเองว่าถ้าเกิดได้เกิน5 ขีดเนาะ เราจะทา ทั้งตัวแต่ว่า ขอแค่ตรงคุมตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นทั้งตัวขี้หมึกน่าจะไม่พอด้วย แล้วก็สนุกมากเลยวันนี้ทริปรันสนุกมากๆ
ครับพี่ก็ อยากให้ดูหมึกไซส์นี้ครับในคลิปน่าจะเห็นชัดแหละ
ตัวใหญ่มากเนี่ย
ใหญ่มาก
เทียบกับแขนเนี่ย ความยาวประมาณศอกหนึ่งพอดี
ใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริง
ดีมากครับก็ เดี๋ยวไว้ทริปหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปไหนทำอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับแต่ว่าทริปเนี้ยทริปรันผมบอกว่าสุดยอดมากต้องขอบคุณ ไต๋พีทมากเลยนะครับ แล้ว
นู้นคนนู้นด้วย
ก็
คนนู้นด้วย
ผู้ร่วมแข่งครับไต่บาสครับลงมาปั๊บเขาได้ทาหน้าคนอื่นนะครับเขารอดอยู่คนเดียวนะฮะ โอ้โหจริงๆผมได้จริงๆผมต้องรอดนะเนี่ยแต่ไป พูดไว้ก่อนไงตอนเช้าไงว่าเกิน5
ใช่
ขีดอะทาหน้านะ โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอที่หน้าผมขอบคุณมากแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดต่อจะลงเรือกับไตพีกับไตบาสไตอี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรโทรติดต่อพีทได้เลยไว้เจอกันโอกาสหน้าทริปหน้าครับบ๊ายบาย เฮ้ย หน้าตึงมากพูดยากมากเลยอะ
พี่ขอน้ำขวดหนึ่งพี่